สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม ให้ทุกช่วงเวลามีคุณค่าร่วมกัน Mazda CX-8 ใหม่ รถยนต์ New Suzuki Swift Power You Up
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับรายการพ่อมดรถยนต์กับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีถ้าเราพูดถึงสิ้นเดือนตุลาคมเราจะนึกถึงอะไรเป็นผมผมจะนึกถึงรถคันนี้เลยครับนี่ คุณผู้ชมเห็นรถคันนี้และนึกถึงอะไรครับผมก็นึกถึงฮอลโลวีนนั่นเองซึ่งฮอลโลวีนก็เป็นเทศกาลอันหนึ่งสำหรับคนไทยที่มีความเฮฮาแล้วก็สีสันเยอะอยู่พอสมควรหนึ่งในเหตุผลนะครับก็คือในเรื่องของการถ่ายรูปนะครับมันก็จะแบบสวยเยอะอยู่พอสมควรแต่จริงๆมันก็มีหลายปัจจัยมากกว่านี้เนาะก็คือเป็นการแบบ hang out ต่างๆหรือว่าเราก็อาจจะเป็นแบบถ่ายรูปแต่งตัวอะไรแบบเนี้ยคือมันก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งที่โอเคเหมือนกันเนาะและถ้าเราพูดถึงฮอลโลวีนแล้วเราก็จะนึกถึงแบบพวกผีหรือว่าแบบอะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัวและถ้าเอามาเปรียบเทียบกับรถยนต์ล่ะคุณผู้ชมเห็นรถยนต์คันไหนและรู้สึกน่ากลัวถ้าเป็นผมนะผมจะรู้สึกว่ารถใหม่เนี่ยคือโอ้โหน่ากลัวสุดๆเลยเพราะว่ามันจะ damage หรือว่ากระทบกระเป๋าตังค์ของเรานั่นเองครับคือแบบโอ้โหเห็นรถใหม่อยากจะซื้ออยากจะนู่นอยากจะนี่หรือว่าอยากจะแต่งหรือว่าอยากจะได้คือแบบโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะหลอนเลยก็ว่าได้นะครับหรือคุณผู้ชมท่านไหนนะครับมีรถคันไหนและรู้สึกว่าแบบรู้สึกกลัวหรือว่ารู้สึกอะไรทนๆแบบนั้นก็สามารถพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับพวกเราก็มีหลากหลายช่องทางที่สามารถคุยได้ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook นะครับหรือว่า YouTube ก็ตามก็พิมพ์เข้าไปว่าพ่อมดรถยนต์กับเราก็สามารถพูดคุยกันได้นั่นเองครับตอนนี้ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์กันก่อนเลยครับ
มิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด แถลงข่าวเปิดตัว ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ เหนือลิมิต พิชิตโลก มาพร้อมดีไซน์ใหม่ทั้งภายในและภายนอก และสีส้มใหม่ ส้มนามิบูไมก้า ด้านหน้าใหม่ตั้งแต่ฝากระโปรงจดกันชนหน้า พร้อมออกแบบ Air Curtain นวัตกรรมแอโรไดนามิก ลดแรงต้านอากาศ ฝาท้ายและชุดไฟท้ายดีไซน์ใหม่ ภายในเพิ่มความโดดเด่นสุดพิเศษด้วยมิอุระดีไซน์หรูหรา มีมิติ เพิ่มการขับขี่ให้สนุกยิ่งขึ้น ด้วยระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Paddle Shift อีกทั้งยังมีหน้าจอ Infotainment Display ขนาด 9 นิ้ว แบบ Multitasking System เชื่อมต่อข้อมูลกับหน้าจอ Integrated MID ใหม่ขนาด 7 นิ้ว แสดงผลได้หลายฟังก์ชัน และยังมาพร้อมเทคโนโลยีเพื่อความปลอดภัยใหม่ล่าสุด ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ ADAS ด้วย 3D Imaging Stereo Camera ที่กว้างขึ้นและแม่นยำขึ้น พร้อมใหม่ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติขณะถอย โดยราคาคุ้มค่าเงินตั้งแต่ 540,000 ถึง 1,264,000 บาท
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ดิฉันอยู่กับมิสเตอร์ทากาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ และมิสเตอร์ทาเคชิคาซาฮาระรองกรรมการผู้จัดการบริษัทตรีเพชรอิซูซุเซลส์จำกัด ในงานเปิดตัวรถปิกอัพรุ่นใหม่นะคะ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก ที่ไอคอนสยามค่ะ ก็อยากเรียนถามท่านประธานนะคะ ว่ารถรุ่นใหม่นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้างคะ
D-MAX はこのニューモデルは、とにかく現行の D-MAX のデザインを一新をして、お客様にお届けするものです。特にその ADAS の機能の拡充ですとか、4x4 のラフトレイン機能の拡充をお客様に見ていただきたいと思います。
ค่ะท่านประธานหัตตะตอบว่านะคะสำหรับ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนั้นนะคะออกแบบใหม่หมดทั้งภายนอกภายในนะคะแล้วก็เป็นพัฒนาการอีกขั้นหนึ่งของ Isuzu D-Max รถยอดนิยมของประเทศไทย แล้วมีพิเศษด้วยนะคะ มีฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ตลอดจน สมรรถนะต่างๆ ได้มีการปรับปรุงให้เพิ่มขึ้น เช่น Rough Terrain Mode สำหรับรถในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อ ทั้งหมดเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าชาวไทยให้ได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ท่านประธานคะได้ทราบมาว่าจะมีกิจกรรมพิเศษใช่ไหมคะในช่วงแนะนำ
はい。これからですね、ローンチングを、スペシャル launching week ということで、特別の活動を皆様にお届けしていきたいと思います。皆さんぜひ、ローンチングのアクティビティにお越しいただきたいと思います。
ค่ะ ก็ถามท่านประธานว่าเราจะมีกิจกรรมพิเศษอะไรบ้างเพื่อฉลองการเปิดตัวรถปิกอัพใหม่ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกนะคะท่านประธานก็ตอบว่าเราจะมีการจัดสัปดาห์พิเศษแห่งการแนะนำนะคะหรือเป็นเดือนแห่งการแนะนำ New Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลกระหว่างวันที่ 12 ตุลาคมจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ที่โชว์รูมอีซูซุทั่วประเทศนะคะมีกิจกรรมพิเศษมากมายเลยอยากเรียนเชิญทุกท่านไปสัมผัสรถจริงด้วยตัวเองอีกทั้งยังมีกิจกรรมออนไลน์ด้วยนะคะสำหรับท่านผู้จำหน่ายผ่านโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มต่างๆเรียนเชิญทุกท่านร่วมกิจกรรมออนไลน์ของเราได้ด้วยในช่วงเวลาดังกล่าวค่ะ
มาสด้าอัดยาแรงกระตุ้นตลาดโค้งสุดท้ายของปี เมื่อออกรถใหม่รับทันที Mazda Ultimate Service หรือโปรแกรมบริการหลังการขายที่คุ้มครองและดูแลรถตลอด 5 ปี ครอบคลุมทั้งค่าแรง ค่าอะไหล่ และผลิตภัณฑ์ของเหลว การขยายการรับประกันคุณภาพ 5 ปี 150,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง และฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี พร้อมเปิดตัวช่องทางจำหน่ายรถ มาสด้า มือสองคุณภาพดี Mazda CPO Marketplace บนแพลตฟอร์มออนไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าเลือกซื้อรถมือสองที่มีมาตรฐานและคุณภาพสูงที่ได้รับการรับรองจาก มาสด้า ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมหรือเลือกซื้อได้ทางเว็บไซต์ certify.mazda.co.th ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยนำเสนอแคมเปญพิเศษ SUZUKI Triple Bonus Deal ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 สำหรับลูกค้าที่จองและรับรถยนต์ซูซูกิเฉพาะรุ่นที่ร่วมรายการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 31 ธันวาคม 2566 ซูซูกิช่วยผ่อนเดือนละ 1,500 บาทนาน 2 ปี หรือเลือกรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งสูงสุด 50,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0% พิเศษส่วนลดเพิ่มเติมอีก 15,000 บาทสำหรับข้าราชการรัฐวิสาหกิจ บุคลากรทางการแพทย์ หรือเกษตรกรผู้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร พร้อมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งในปีแรกสำหรับรถยนต์ซูซูกิทุกรุ่น ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ซูซูกิใกล้บ้าน ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป มิสเตอร์โนริอากิ ยามาชิตะ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัว All New Yaris Cross ยนตรกรรม SUV Hybrid ใหม่ล่าสุด อัตราประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร ด้วยเครื่องยนต์ไฮบริดขนาด 1.5 ลิตร 16 วาล์ว Dual VVTi แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน เกียร์อัตโนมัติ eCVT นอกจากนี้ยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัย Toyota Safety Sense ที่มาพร้อมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบ All Speed รวมไปถึงอุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบครัน มีจำหน่าย 3 รุ่นย่อย รุ่น Smart 789,000 บาท รุ่นพรีเมียม 849,000 บาท และรุ่นพรีเมียม Luxury 899,000 บาท MG Sales ประเทศไทยสร้างความคึกคักให้กับตลาดรถยนต์นั่งในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปี 2566 จับสปอร์ตคูเป้ซีดาน MG5 ตกแต่งเป็นรุ่นพิเศษ New MG5 รุ่นพิเศษฉลองครบรอบ 10 ปี โดยมาพร้อมตัวถังสีใหม่ Crayon Grey ล้ออลลอยสีดำดีไซน์ใหม่ขนาด 17 นิ้ว คุมโทนการตกแต่งทั้งภายนอกและภายในด้วยสไตล์โมโนโครม ใส่ออปชั่นเพื่อการขับขี่ไว้อย่างครบครัน ด้วยราคาจำหน่ายเพียง 589,900 บาท Rolls-Royce Motor Car Bangkok ผู้นำเข้าและจำหน่ายรถยนต์ Rolls-Royce ในประเทศไทย ภายใต้บริษัท Millennium Group Corporation เปิดตัว Rolls-Royce Spectre ยนตรกรรม Ultra Luxury Electric Super Coupe รุ่นแรกของโลก ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าจากมอเตอร์ 2 ตำแหน่ง ด้านหน้า 258 แรงม้า มอเตอร์หลังกำลัง 489 แรงม้า วิ่งได้ไกล 530 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาพร้อมกับการตกแต่งภายในสุดอลังการ ในราคาจำหน่าย 31 ล้าน8แสนบาท
คุณผู้ชมท่านใดที่อยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์เพิ่มเติมพวกเราก็มีหลากหลายช่องทางอย่างที่ทอมมี่บอกไว้เนาะไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube แต่นอกเหนือจากนี้ก็จะมีเว็บไซต์ www.carresearch.co.th ก็สามารถเข้าไปได้นะครับเราก็มีคอลัมน์หรือว่าหัวข้อต่างๆนะครับที่แบ่งแยกเป็น section ไว้ซึ่งก็สะดวกสบายในการเข้าอ่านนะครับหรือถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะก็สามารถพิมพ์มาได้หรือว่าแจ้งให้ทราบได้เช่นเดียวกันครับตอนนี้เดี๋ยวเราพักโฆษณากันสักครู่และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันนะครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ไม่ปล่อยให้เป็นแค่ฝัน เพราะการลงมือทำเร้าใจกว่าเยอะ ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ ถ้าใจเรากล้าพอ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ไม่รู้จบ Feel the drive.
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up New Suzuki Swift.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม เพราะชีวิตไม่ได้มีแค่มุมเดียว New Mitsubishi Xpander Cross
ช่วงรถเขาเราขับอันนี้ขออยู่ในธีมของฮอลโลวีนละกัน ก็คือธีมแบบน่ากลัวหลอนๆหน่อยที่ทอมมี่บอกไว้ตั้งแต่ต้นรายการนั่นเองนะครับ ก็คือรถคันนี้ที่จะพาคุณผู้ชมมาดูแน่นอนเข้าคอนเซปต์เพราะว่าเป็นรถใหม่ล่าสุดและจากค่าย Honda ครับ โอ้โห พูดนี่เข้าเซตกันเลย Honda แล้วก็รถใหม่ถ้ามาดีมาปังนี่คือแบบโอ้โห หลอนน่ากลัวเลยเพราะว่ากระเป๋าตังค์นี่โอ้โหเบาแน่นอนครับ <laughs> เนาะเบาแน่นอนเลย ก็ถ้าเราพูดถึง Honda นะครับก็คือเป็นรถที่ขับดีพื้นที่ภายในกว้างอันนี้พูดถึงแบบโดยรวมนะแต่ว่าเวลาเขาเปิดตัวรถใหม่อ่ะมันจะมีอยู่อย่างหนึ่งที่เราจะแบบลังเลหรือว่าต้องลุ้นเยอะอยู่พอสมควรนั่นก็คือในเรื่องของราคาคือรถส่วนใหญ่ของ Honda คือมันดีหมดแหละแต่ก็คือแบบราคามันจะสูงเกินไปหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกว่าราคามันกำลังโอเคอันนี้คือต้องรอลุ้นกันอีกทีและในขณะเดียวกันอาจจะมีในเรื่องของออปชันบางออปชันที่มันชอบตัดออกไปเป็นต้นหรือว่าเรื่องวัสดุของบางคันนั่นเองครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันอีกทีว่าเป็นอย่างไรแต่ในวันนี้ครับในช่วงรถเขาเราขับจะพาคุณผู้ชมไปดูครับกับรถยนต์ Honda ใหม่ล่าสุดมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ 5 ข้อก่อนซื้อ Honda Accord Generation ที่ 11 มีอะไรบ้าง ข้อแรกครับ เราต้องพูดถึงการออกแบบและมันแตกต่างกับตัว Generation 10 หรือไม่ ถ้าเราเปรียบเทียบนะ คือ Honda Accord ที่ผมจำความได้ คือมันจะเริ่มจาก Generation ที่ 9 ที่แบบเป็นสไตล์แบบ Premium สไตล์ Luxury หน่อย แต่พอคุณมา Generation ที่ 10 คือมันยังมีความ Premium อยู่ไหม มันยังมีอยู่นะ แต่มันจะเทไปทางสปอร์ต ถ้าคุณเปรียบเทียบเปอร์เซ็นต์สมมตินะ ก็แบบ60 Premium 40 สปอร์ต ซึ่งคุณดูจากการออกแบบได้โดยเฉพาะด้านท้ายที่มันเป็นแบบเหมือนทรงแบบ coupe หน่อยอะครับหรือคูเป้คือมันจะแบบเรียบๆเลย แต่นี่ก็คือตัว Generation ที่ 11 ครับ คือเป็นตัว All New เลย ถ้าคุณเปรียบเทียบแล้วคุณดูดีไซน์การออกแบบทั้งภายนอก แล้วก็ภายในคือเนี้ยมันจะเทไปทางสปอร์ตมากกว่าความพรีเมียมแล้ว คือถ้าคุณเปรียบเทียบรถ Honda ไม่ว่าจะเป็นตัว City ตัว Civic แล้วก็ Accord ตัวเนี้ยคือตั้งแต่ที่เขาเปลี่ยน gen มาเรื่อยๆนะครับหรือว่าเป็นแบบ Model Change All New เนี่ยคือเขาจะพยายามเทแต่ละคันไปทางสปอร์ตหมดเลยแบบคือมันจะดูแบบ วัยรุ่นมากขึ้นอ่ะถ้าจะเรียกไว้เลยคือจะแบบจะ contrast กันไปเลย มันก็อาจจะเป็นแบบกลยุทธ์อีกด้านหนึ่งก็ได้เนาะเพราะถ้าคุณเปรียบเทียบกับ Camry อ่ะคือ Camry มันจะเป็นคู่แข่งของตัวนี้โดยตรงอยู่แล้ว แต่ว่าคือ Camry มันจะเป็นรถที่เป็นทรงแบบครอบครัวเป็น premium luxury มากกว่า และถ้าตัว Accord ของ Honda เนี่ยถ้ามาในโหมดหรือว่าโทนเดียวกันอ่ะมันอาจจะตีกันจนแบบอาจจะสู้ไม่ได้ มันก็เลยต้องอาจจะแหวกแนว อันนี้คือความคิดส่วนตัวที่เป็นในทางนั้น คือใครที่ต้องการรถครอบครัวที่ขนาดใหญ่พื้นที่กว้างและใหม่ แต่ดูวัยรุ่นดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น คันนี้จะตอบโจทย์ แต่ถามมุมมองส่วนตัวของผมแล้ว คิดว่าคันนี้สวยหรือไม่ คือบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ผมได้เห็นคันจริงดูรูปภาพมาก็อยู่ระดับกลางๆนะ ถ้าตามความเป็นจริงเลย คือถ้าคุณดูภายนอกเนี่ย คือจริงๆอ่ะข้างในมันอ่ะถือว่าโอเคนะพอคุณเข้าไปนั่งจริงๆกับดูรูปอ่ะอันเนี้ยความแตกต่างมันชัดเจนเลยคือข้างในอ่ะมันจะแบบโอเคมันเป็นโทนสีดำมันจะสปอร์ตเลยใครที่ชอบแบบสีแบบโทนอ่อนๆหน่อยสีครีมๆหน่อยอะไรแบบเนี้ยที่แบบมีความสดใสหน่อยอ่ะอันเนี้ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เพราะว่าภายในเขามีแต่สีดำล้วนๆเลยแต่ถ้าคุณพูดถึงในเรื่องของวัสดุหรือว่า material ต่างๆมันก็คือใหญ่และกว้างอยู่พอสมควรนะอันนี้ก็คือเป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งแต่ถ้าคุณดูการออกแบบอ่ะคือสำหรับผมอ่ะกระจังหน้ามันอาจจะยังไม่ได้ปังสักเท่าไหร่ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัว gen ก่อนๆผมว่าอันนั้นมันมีความเป็นครอบครัวมีความเป็นพรีเมียมเป็นความเป็น luxury มากกว่าแต่ด้านท้ายอันนี้ถือว่าโอเคเลยไฟของมันอะสวยเลยแต่นี่ก็คือต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะถ้าเราเปรียบเทียบแล้วอะแนะนำว่าให้ดูจากคันจริงก่อนถ้าคุณมาดูคันจริงอะภายนอกและภายในอะถือว่าใหญ่ยาวและกว้างอยู่พอสมควรเลยนะโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูข้อ 2 กันครับข้อ 2 ก็คือเครื่องยนต์นั่นเองอันนี้ครับคุณผู้ชมจะเป็นไฮบริดทุกรุ่นย่อยเลยนะจะเป็นเครื่องเบนซิน 2.0 ลิตรนะครับแรงม้ารวมนะครับอยู่ที่ 207 แรงม้าและแรงบิดรวมสูงสุดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรอัตราสิ้นเปลืองที่ทาง Honda ประเทศไทยแจ้งมาสำหรับตัว All New Honda Accord จะอยู่ที่ 25 กิโลเมตรต่อลิตรแบตเตอรี่จะใช้เป็นแบบลิเธียมไอออนเบรกด้านหน้าเบรกด้านหลังจะเป็นแบบดิสเบรกหมดเลยน้ำมันของคันนี้สามารถจุได้ 48.5 ลิตร ข้อที่ 3 คือเรื่องออปชันแต่จุดแรกที่ผมจะพูดถึงเลยก็คือตรงกระจกตรงนี้สังเกตไหมครับมันจะไม่มีสัญลักษณ์ใดๆทั้งสิ้นเลยซึ่งมันจะแปลว่าคันนี้ยังไม่มี blind spot นั่นเองครับแต่ก็ยังมี Honda Lane Watch มาให้ตามสูตรนะครับแต่นี่อาจจะสตาร์ทด้วยและอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยออปชันเขากักหรือเปล่าออปชันเขาน้อยหรือเปล่าเอาตามตรงนะถ้าคุณมาดูสเปคหรือคุณมาดูคันจริงแล้วอะคือบอกเลยว่าออปชันของเขาเยอะแต่เนี่ยถือว่าเป็นจุดไฮไลท์หรือว่าจุดโฟกัสส่วนตัวด้วยที่แบบเฮ้ย มันน่าจะมี blind spot ให้นั่นเองครับแต่ถ้าคุณมาดูด้านหน้านะครับคันนี้ก็จะมีกล้อง 360 องศาให้ด้วยนะนี่ก็ถือว่าโอเคก็เหมือนกับตัว CRV นั่นเองครับนี่กล้องอยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะฮะนี่เลยตรงนี้ครับถ้าคุณเห็นกล้องด้านหน้าตรงนี้แปลว่าเขามีรอบคันแน่นอนครับ Honda Sensing มีให้ครับทุกรุ่นย่อยเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวนี้เท่านั้นครับแต่จะมีระบบหนึ่งใน Honda Sensing เขาจะเรียกว่า Adaptive Drive Beam นะครับหรือว่าไฟหน้า LED อัจฉริยะนะครับอันนั้นจะไม่มีให้จะมีเฉพาะแค่ตัวท็อปก็คือตัว RS เท่านั้นเองฮะมาดูด้านท้ายกันครับด้านท้ายอันนี้ก็ถือว่าสวยเลยนะไฟของเขาอันนี้ให้ดูเป็นไอเดียคือตรงเนี้ย มันจะเป็นไฟที่ลากยาวเลยนะแต่ถ้าคุณดูความสว่างของไฟด้านท้ายเนี่ยคือตรงเนี้ย ซึ่งเป็นมุมปกติของไฟท้ายอยู่แล้วอะคือมันจะสว่างกว่าแล้วพอมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะแบบมืดๆหน่อยนะครับไล่ลงมาแบบนี้สวยนะผมว่าสวยแต่ก็อย่างที่บอกว่าคือมันมีความเป็นสปอร์ตมากๆเลยสังเกตว่าจากเสาเนี่ยครับ เนี่ยเลยมันจะเป็นแบบโดยปกติถ้าเป็นรถครอบครัวมันจะแบบโค้งๆหน่อยแต่นี่คือเฉียบลงเลยเป็น slope ลงมาแบบนี้เลยนะอ่ะแล้วเราเปิดด้านท้ายกัน มันไม่เชิงเป็นมันไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ อันนี้คือตัว EL จะไม่ใช้เป็นแบบไฟฟ้านะ มันจะเป็นแบบสปริงโอ หมดกัน น่าเสียดาย น่าเสียดายมากๆครับ แต่ถ้าคุณมาดูพื้นที่ตรงนี้นะ ตรงนี้ถือว่ากว้างอยู่พอควรเลยนะ คือถ้าเราพูดถึง space ใน Honda อยู่แล้วอะคือบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงครับ คุณต้องการพื้นที่ อันนี้ตอบโจทย์แน่นอนเลย เปิดตรงนี้มา ไม่มียางอะไหล่ให้นะ ลองดูกัน ไม่มียางอะไหล่ให้ ไม่มียางอะไหล่ให้ โอเค ตามนั้นครับ ตามนั้น แต่สมมติถ้าคุณต้องการพื้นที่เพิ่มเติมจริงๆแล้วคุณก็สามารถดึงก้านตรงนี้ได้ ถ้าคุณดึงตรงนี้แล้วอ่ะปั๊บมันแค่เป็นการปลดล็อกนะ มีแค่ฝั่งเดียวเท่านั้น มันเป็นการปลดล็อกแล้วเราก็ไปพับจากข้างใน มันก็จะมีพื้นที่มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ Feel the drive.
การเป็น master ไม่ว่าเส้นทางจะอันตรายแค่ไหน ยังไงก็เป็นไปได้ Isuzu V-Cross 4x4 Master of All Roads ลุยท้าโลก
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
อะไรก็หยุดเราไม่ได้ ทำอย่างที่ใจต้องการ ค้นหาจุดหมายได้ไม่จำกัด Mazda CX-3 ใหม่ ความท้าทายใหม่ ไม่รู้จบ Feel the drive.
พลังที่สร้างความเร้าใจตั้งแต่แรกเห็น โดดเด่นอย่างแตกต่าง มั่นใจเต็มสปีดด้วยเครื่องยนต์ Dual Jet พร้อมทะยานไปกับแพลตฟอร์ม Heartect Power you up. New Suzuki Swift.
สะท้อน inner คุณกับหมุดหมายที่แตกต่าง The New Mu X รุ่นพิเศษ Phantom Collection
สนับสนุนโดย ใหม่ อีซูซุ ดีแมคซ์ Magic Eyes ทะยานต่อให้โลกตาม
ภายในอย่างที่บอกไว้คือมันจะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะ แต่ถ้าคุณเปรียบเทียบอ่ะมันจะเป็นแบบเทาเข้มๆหรือดำอ่อนๆก็ได้นะครับ โดยประมาณนะ แต่อย่างที่บอกไว้อีกเช่นเดียวกันก็คือว่าข้างในมันจะค่อนข้างใหญ่และกว้างเลยนะ คือแท่นตรงเนี้ยใหญ่มากใหญ่มากเลย space ตรงเนี้ยสังเกตปะเนี่ยที่เก็บของอ่ะหรือว่าช่องตรงเนี้ยมันลึกเข้าไปข้างในเลยนะ พอคุณเปิดมาเนี่ย พื้นที่อ่ะถามว่ากว้างไหมไม่ได้กว้างมากนักนะ แต่ก็ใส่ของได้จุกจิกเล็กๆน้อยๆนะ ถ้าคุณเปรียบเทียบกับตัวก่อนๆอ่ะ อันเนี้ยจะมีให้พื้นที่เยอะกว่า แต่ในขณะเดียวกันคุณก็จะมี space ตรงเนี้ยที่มากกว่านั่นเองนะลายแอร์ตรงเนี้ยคือมันจะคล้ายๆเลยนะกับตัว Civic เลยเอาง่ายๆนะครับ จะเป็นโทนเดียวกันไม่มากก็น้อย แต่มีไฟ ambient ครับ เอ้ยแต่แป๊บนึง แต่วัสดุมันอาจจะดูแบบยังไม่ปังนะ เนี่ยคุณสังเกตว่าเนี่ย นะ แต่คันนี้ออปชันเยอะครับ กล้องเดี๋ยวเรามาดูกล้องกันก็ได้ครับ อยู่ตรงหน้าจอนี้นะ ดูภาพกล้องของเขา โอ้โห นี่ไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาพสตูแสงมันตัดด้วยหรือเปล่านะ แต่แบบโอ้โห ออกม่วงเลย เดี๋ยวต้องลองดูบนถนนจริงกันอีกทีว่าเป็นยังไงนะ ในหน้าจอนี้คือมันก็จะมีระบบ Google ให้ด้วยนะครับ คือเราไม่ต้องเชื่อมต่อด้วยซ้ำไป ถ้าเราอยากจะใช้แบบไม่ต้องเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบนี้ไม่ต้องเนี่ยแล้วเข้า Google Map ได้เลย นะครับ อยู่ใน ระบบนี้โดยตรงเลย ถือว่าโอเคเลยนะ Play Store ก็มีเราสามารถโหลดแอปได้พวก Spotify พวกนี้ แต่พวกเกมโหลดไม่ได้นะ มีแค่แบบเป็นฟังพอดแคสต์ แผนที่หรืออะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แล้วเราก็สามารถfix account ของเราเข้าไปได้ด้วยนะครับ อยู่ข้างในนี้หมดเลย จริงๆก็มีระบบอีกมากมายนะครับในข้างในนี้ แต่ถ้าพูดความเป็นจริงแล้วก็ Google เนี่ยก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเขาแล้ว และนาฬิกาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งในไฮไลท์ของตัวนี้ก็คือเราสามารถบิดได้ อันนี้คือเป็นพวกอุณหภูมิพวก setting ต่างๆ เป็น shortcut ซึ่งคุณจะเห็นตรงหน้าจอนี้นะ นี่เลยมันเป็น shortcut แบบนี้ อันนี้ก็ดูทันสมัยเหมือนกันนะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย พื้นที่ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว Head space โอเค leg โอเคนะ เดี๋ยวผมลองปิดประตูนิดนึงแค่ดูเฉยๆ นี่ก็คือมุมอยู่ตรงนี้ก็โอเคนะ แต่มันจะเป็นทรงแบบ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะ อันนี้คือเป็น first impression เลยนะ กระจกบานตรงเนี้ยมันอาจจะเล็กไปนิดนึง บางทีคนอาจจะเมารถก็ เดี๋ยวลองขับกันอีกทีอันนี้คือเป็นข้อสังเกตละกัน แต่อย่างน้อยก็ มีม่านให้นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือรุ่นย่อยครับ Honda Accord ตัว Generation ที่ 11 จะมีให้เลือกอยู่ 3 รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นคือตัว E ตัวกลางก็คือตัว EL คันนี้ และตัวท็อปสุดแน่นอนก็คือตัว RS ถามว่าความแตกต่างอยู่ที่ไหน แน่นอนก็คือในเรื่องของออปชันและการออกแบบแหละ ถ้าคุณเปรียบเทียบตัว RS แล้วก็คือมันจะเป็นทรงสปอร์ต มันจะดูดำ มันจะดูเข้มมากยิ่งขึ้น อันนี้คือภายนอก ส่วนภายในก็คือจะเย็บด้วยด้ายสีแดง ตัดด้วยสีดำอย่างที่คุณเห็นเมื่อกี้ คือมันก็จะดูสปอร์ตเร้าใจมากยิ่งขึ้นสำหรับท่านใดที่ต้องการแบบสปอร์ตไปเลย แต่ถ้าใครที่แบบคิดว่า เอ้ย ฉันชอบแบบไม่ต้องสปอร์ตขนาดนั้น อยากได้เป็นรถครอบครัว แบบโทนแบบธรรมดาคลาสสิกคลาสสิกตัว EL กับตัว E ก็จะตอบโจทย์มากกว่ากันแน่นอนถ้าคุณเปรียบเทียบในเรื่องของออปชันแล้วตัว RS จะเยอะสุดนะฮะตัว EL ผมว่าถือว่าโอเคอยู่ตัว E อ่ะมันจะต่ำเลยนะคุณเปรียบเทียบได้หลายจุดเลย อย่างเช่นตัวล้อลอยล้อลอยแตกต่างกันเลยตัว E ตัว EL แล้วก็ตัว RS แตกต่างกันออปชันหรือว่าระบบต่างๆ แบบ ที่ basic basic อ่ะบางทีตัว E อ่ะจะไม่มีแต่ว่า EL อ่ะจะมีถ้าถามมุมมองส่วนตัวของผมนะว่าให้เลือกตัวไหนดีอ่ะถ้าไหนกำลังสนใจอยู่อ่ะผมจะเลือกตัว EL นะเพราะ EL ผมว่ามันกำลังลงตัวพอดี ไม่ได้ต่ำเกินไปออปชันไม่ได้ขาดเกินไป ถ้าคุณเปรียบเทียบกับรถ segment นี้แล้วว่าถ้าตัว E มันรู้สึกมันหายไปเยอะแล้วมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ตัว EL กำลังดี RS อาจจะสูงเกินไป ผมว่ามันไม่ต้องสปอร์ตถึงขนาดนั้น อันนี้จะมีให้เลือกอยู่4สีนะครับ สีขาว สีเงิน สีเทา แล้วก็สีดำ อันนี้ผมเรียกชื่อแบบบ้านๆหน่อยนะ จริงๆเขามีชื่อที่แบบอลังการเหมือนกันนะ แต่นี่ก็คือสีของเขา แต่ภายในจะมีสีดำอย่างเดียว อันนี้ก็น่าเสียดายเหมือนกัน จริงๆ อยากให้มีแบบ เป็นสีอ่อนๆ สีครีมๆอะไรสลับกันมาบ้าง อันนี้เราอาจจะต้องไปเลือกกันเองนะ ส่วนในเรื่องของราคา อันนี้คือเขายังไม่ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการ วันเปิด Official ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะ ถ้าคุณเปรียบเทียบในตัวก่อนนะคือมันจะอยู่ที่ 1,499,000 บาท ก็คือ1.5 ล้านจนถึง 1,799,000 บาท ก็คือประมาณ1ล้าน8เลย ก็ง่ายๆครับ1.5 ล้านถึง1.8 ล้านนั่นคือตัวก่อน โหบอกเลยนะ ถ้าตัวเนี้ยราคามันต้องขึ้นมาอยู่แล้วหรอกเนาะ ขึ้นมาสัก 50,000 อะไรก็ได้ ก็รู้สึกโอเคนะแบบ1ล้าน1,550,000อะไรแบบเนี้ยตัวเริ่มต้นตัว E แล้วก็ตัว EL ก็1.65 ล้านก็ได้อะแล้วก็ตัว RS อาจจะ1.8 ล้านไปเลยอะไรแบบเนี้ยก็คิดว่าก็กำลังโอเคอยู่เหมือนกันนะ จริงๆก็ไม่อยากให้เพิ่มขึ้นเยอะจนเกินไป คุณผู้ชมคิดว่าราคาควรอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะแต่ก็อย่างที่ทราบกันว่าทุกรุ่นย่อยนี้เป็นไฮบริดหรือว่าเป็น full hybrid หมดเลยนั่นเองครับ และข้อที่ 5 ครับ หรือว่าข้อสุดท้ายนั่นเองก็คือว่าคันนี้จะเปิดตัวและส่งมอบเมื่อไหร่เปิดตัวอย่างที่ผมบอกไว้ก็คือเรายังไม่มีวันที่แน่ชัด แต่ว่าที่สำคัญเลยก็คือส่งมอบรถนั่นเองครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบแล้วในสถิติก่อนๆของ Honda เช่น Honda CRV คุณจองและคุณรอแบบนานอยู่พอสมควรนะ บางคนก็ปล่อยใบจองไปเลยนะครับ หรือว่าก็ไม่รอแล้วว่าเอาง่ายๆนะฮะก็คือบางทีมันรอแบบ 5-6 เดือนเลยก็คือนานอยู่พอสมควรนะ แนะนำเลยนะว่าท่านใดที่กำลังสนใจตัว All New Honda Accord ใน Generation ที่ 11 นี้นะ ต้องสอบถามก่อนนะว่าจะได้รถเมื่อไหร่นะครับ และแบบสมมติถ้าเขาบอกว่าในเวลานี้แต่จริงๆมันอาจจะเลยไปหรือว่า delay ไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามก็ลองสอบถามเพิ่มเติมแล้วกันว่ามันมีอะไรที่แบบsupport หรือว่าแบบ ให้เราแบบไม่เสียหายอะไรแบบนี้ก็ลองสอบถามดูนะว่ามันมีอะไรแบบนี้ เพราะว่าปัจจัยนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราดูจาก reference ตัวกันก่อนนั่นเองนะฮะแล้วก็สุดท้ายครับสำหรับสาวก Honda Accord ก็คือตัวเนี้ยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็น generation สุดท้ายเลยก็ว่าได้นะอันนี้คือเป็นข้อสังเกตแล้วกัน ก็อาจจะเป็นโมเดลสุดท้ายเผื่อท่านใดแบบ กำลังลังเล Honda Accord อยู่อาจจะมีตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ บางท่านอาจจะทราบรายละเอียดเกี่ยวกับรถยนต์คันนี้ไปบ้างแล้ว เพราะว่าตัว Honda ที่เปิดตัวมาใหม่เนี่ยก็คือเราก็ได้เห็นมาไม่มากก็น้อยประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่เผื่อท่านใดนะครับอยากจะติดตามรายละเอียด หรือว่าข้อมูลเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะชมอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ก็เข้าไปที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เลยนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีอีกหลากหลายรุ่นจากหลากหลายค่ายมาดูได้โอ้โหเยอะมากมายครับเผื่อเอาไปเปรียบเทียบเนาะและอย่างที่ทอมมี่บอกไว้ในทุกๆ ครั้งนะครับเผื่อท่านใดแบบกำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อรถสักคันหนึ่งแต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกคันไหน ก็แนะนำนะครับว่าให้รอทุกรถทุกคันอ่ะให้เปิดตัวครบหมดก่อนคือจะเป็นช่วงแบบต้นธันวาคมประมาณนะครับ โดยประมาณก็คือถ้าช่วงนั้นแล้วก็คือรถก็จะมาหมดแล้วล่ะแล้วเราค่อยตัดสินใจหรือว่าค่อยมาเปรียบเทียบกันอีกที แต่ถ้าเรามีรถอยู่ในใจอยู่แล้วว่าเอ้ยเนี่ยฉันอยากได้คันเนี้ยก็ตามนั้นเช่นเดียวกันครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชมเวลาของทอมมี่ก็หมดลงแล้วนะครับ กลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ